โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานและสมาทานอุโบสถศีลแล้ว ต่อที่นี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะพากันเจริญสมาธิจิต ในอันดับแรกการเจริญสมาธิจิตสิ่งที่ต้องตั้งไว้เป็นอารมณ์ รักษาไว้ได้ดีนั่นก็คือลมหายใจเข้าออก พยายามรักษากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกหายใจออกนึกว่าโธ อารมณ์นี้อย่าทิ้งเป็นอันขาดให้มันทรงอยู่เป็นปกติ เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกสมาธิการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกคำรู้คำว่าพุทโธนี่เป็นอาการของสมาธิ และก็จงอย่าสนใจกับภาพและแสงสีต่างๆที่ปรากฏขึ้นกับจิต ถ้าภาพแสงสีใดๆปรากฏขึ้นกับจิตจงเพิกเฉยจะต่ออาการของภาพนั้นเสีย รักษาอารมณ์เดิมให้เป็นปกติอย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นไปตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาการอย่างนี้ขอทุกท่านจงทรงไว้ตลอดชีวิต และอีกประการหนึ่งสำหรับการที่เราเจริญพระกรรมฐานก็ต้องใคร่ครวญอยู่เสมอ ว่าเราต้องเราเจริญพระกรรมฐานเพราะต้องการความเป็นเครื่องพ้น เพื่อพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เพราะความเกิดเป็นทุกข์พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ถ้าเราจะต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่แบบนี้เราก็มีแต่ความทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ นี่การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเราทำเพื่อสิ้นความเกิดเพราะเราไม่ต้องการความทุกข์ต่อไป นี่จงพิจารณาเห็นหาทุกข์ให้พบในอริยสัจ ต่อจากนี้ไปก็จะขอพูดต่อเมื่อคืนที่แล้ว เมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงอารมณ์ปฐมฌาน โดยย่อการสังเกตอารมณ์หรือว่าถ้าที่เราภาวนาว่าพุทโธ หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่ออารมณ์จิตของเราได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส รู้เรื่องทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถจะควบคุมอารมณ์ใจของเราให้อยู่เป็นปกติรู้ลมหายใจเข้าออกได้รู้คำภาวนาได้ คือเสียงจะสอดแทรกเข้ามาเพียงใดก็ตามทีเราไม่รำคาญ จิตใจไม่กระสับกระส่ายไปตามเสียง อาการอย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน นี่การที่เราจะควบคุมอารมณ์ให้อยู่ให้ทรงอยู่ตลอดได้นานหรือไม่นานนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกจิต ฝึกวิธีทรงสมาธิ วิธีที่ฝึกทรงสมาธินั้นในอันดับแรกพระพุทธเจ้าใช้การนับเป็นสำคัญ คือนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบของลมหายใจเข้าออกนับเป็นคู่ ว่าเราจะบังคับให้ลมของเราทรงอยู่ตามนี้ในขณะที่หนึ่งถึงสิบที่เราจะไม่ยอมให้ลมอื่นเข้ามาแทรกเป็นอันขาด แล้วจิตนั้นก็ทรงอยู่ได้อย่างนั้นจริงๆนี่ถ้ามาถึงสิบแล้วเราก็ปล่อยก็เริ่มต้นใหม่ถ้าจิตยังสบาย เราจะทรงอารมณ์ให้ได้หนึ่งถึงสิบอีก ถ้าหนึ่งถึงสิบหลังก็ยังทรงได้ อย่างนี้เรียกเป็นการฝึกทรงสมาธิ เมื่อฝึกอาการอย่างนี้จนคล่องแล้วเราก็สามารถจะใช้วิธีนับหนึ่งถึงยี่สิบหรือกำหนดให้นับหนึ่งถึงสามสิบถึงห้าสิบถึงร้อยก็ได้ วิธีการฝึกการทรงฌานคือสมาธิที่ทรงให้แน่นอน สมัยโบราณท่านทำแบบนี้ ท่านใช้เทียนปักข้างหน้า วิธีใช้เทียนเนี่ยต้องปักในขันหรือว่าปักในสถานที่อย่างใดอย่างหนึ่งกันเทียนล้มไปไหม้บ้านไหม้วัด นี่ต้องเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีความฉลาดไม่ทำอะไรแบบโง่ๆปล่อยอันตรายเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ไม่สรรเสริญ และไม่ใช่ทางดีดีไม่ดีก็อย่าไหลลงนรกไป การทำอะไรต้องมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ นิสมะกรณังสยโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า นี่การทำอะไรไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณามันไม่ใช่หนทางแห่งความดีมันเป็นหนทางแห่งความเลว นี่ก่อนอย่างการเจริญกสิณที่เตโชกสิณเป็นต้นหรือว่าการทรงสมาธิจิตหัตถวิธีทรงอารมณ์ เราต้องใช้การระมัดระวังไม่ใช่สักแต่ว่าทำส่งเดช จุดธูปจุดเทียนบูชาพระก็เหมือนกัน จุดแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าไอ้ธูปเทียนมันจะไปไหม้อะไรหรือเปล่าเสร็จแล้วก็เอาก้านธูป เชิงที่เทียนทิ้งไป ไม่เป็นเชื้อสายการอันเป็นอันตรายแก่แก่ทรัพย์สิน มีการทดลองการทรงสมาธิการฝึกทรงสมาธิของพระโบราณ ท่านใช้เทียนขี้ผึ้งแล้วก็สตังไปติดเอาไว้และเหรียญบาทไปติดเอาไว้จุดใดจุดหนึ่ง โดยคิดว่าถ้าจิตเรายังไม่ถึงจุดนี้เพียงใดเราจะไม่ยอมให้จุดเคลื่อนไปเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น ที่เวลานั่งภาวนาไปก็ตั้งใจเฉพาะภาวนาอย่างเดียว พอเทียนไหม้ลงไปถึงสตังค์หรือถึงเงินบาทที่จะติดไว้ สตังค์ก็หล่นเป้งลงไปนั่นแสดงถ้าเราเราควบคุมจิตได้แบบสบายๆโดยจิตไม่เคลื่อนอย่างนี้เชื่อจิตของเราทรงฌานในระดับนั้น ทรงมาทรงสมาธิตามเวลาที่เราต้องการ นี่การฝึกสมาธิจิตและการฝึกอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมาก มิฉะนั้นอารมณ์จิตของเราจะไม่สามารถจะควบคุมได้เป็นปกติ นี่เป็นวิธีการคุมอารมณ์ให้ทรงตัวอยู่เรียกว่าทรงฌาน แบบนี้บรรดาท่านทั้งหลายต้องฝึกให้เป็นปกติ การมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่แน่นักว่าเราใช้เวลาที่จำกัดเป็นสามสิบนาที ก็ควรจะไปฝึกที่กุฏิด้วยการทรงสมาธิอารมณ์มันจึงถึงจะได้ดี ถ้าเราสักแต่เพียงว่าทำไปชั่วขณะที่เราทำที่นี่กลับไปกุฏิก็ปล่อยไปตามอารมณ์อันนี้แบบแสดงว่าเรายังขาดทุนอยู่มาก ในการทรงสมาธิถ้าไม่สามารถจะทรงสมาธิได้นานๆวิปัสสนาญาณมันก็แย่ นี่การที่เราจะมีวิปัสสนาญาณดีเพียงใดก็ดูจริยาที่เราปฏิบัติในงานฝึกในงานประกอบการงาน เรามีความละเอียดละออเพียงไหนหรือไม่ถ้าขาดการระมัดระวังนั่นแสดงว่าเรายังห่างจากอารมณ์ของสมาธิ คือสติสัมปชัญญะอยู่มาก การทำกิจการงานทุกอย่างต้องใช้อารมณ์ของกรรมฐานเข้าไปช่วย ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าทำ ทำด้วยการพินิจพิจารณาทำด้วยการใคร่ครวญ ทำด้วยการใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าอะไรมันจะดีอะไรมันจะเสียไม่เสีย อย่างนี้เขาเรียกว่าเราทำงานด้วยแล้วจิตช่วยเป็นสมถะเป็นวิปัสสนา นึกทุกฝีก้าวนึกทุกอิริยาบถที่เรากำจับไปให้มันเป็นเป็นสมาธิหรือว่าเป็นวิปัสสนาญาณควบไปทุกขณะ นี่ถ้าหากว่ากิจการงานใดๆยังมีการพลั้งพลาดมีความหยาบก็จะรู้ถึงจิตใจของตัวมันยังห่างกับความมรรคผลมากนักยังห่างห่างกว่าฌานสมาบัติ นี่ต่อที่ไปก็จะพูดถึงฌานที่สองเมื่อคืนนี้พูดถึงฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา คำว่าวิตกแปลว่านึก นึกว่าเราจะให้ใจ นึกว่าเราจะภาวนา วิจารตัวนี้ก็รู้อยู่ว่าการให้ใจเราให้ใจอยู่หรือเปล่าให้ใจสั้นหรือให้ใจยาวภาวนาอยู่หรือเปล่าเป็นตัวพิจารณาภาวนาถูกหรือผิดนี่เรียกว่าวิจาร นี่ข้อที่สองมีปีติก็ตามที่กล่าวมาแล้วว่าปีติมีอาการห้า ที่สามมีสุขมีอารมณ์สบายทรงจิตสบายอกมีความชื่นอกชื่นใจ เมื่อการที่ห้าเอกคตาคือมีอารมณ์เป็นอันเดียว คือมีการทรงอารมณ์ไว้ภาวนาก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นจับลมหายใจเขาออกก็รู้ตัวจับลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้น อาการอย่างนี้เรียกว่าปฐมฌาน นี่สำหรับสำหรับฌานที่สองตัดวิตกวิจารออกจนได้เหลือแต่ปีติสุขเอกคตา วิธีที่ตัดวิตกวิจารในส่วนมากนักปฏิบัติไม่จะเข้าใจพลาดก็เหมือนกันทุกคน ถ้าเป็นนักปฏิบัติตนใหม่ๆคือว่าเวลาที่พอเราภาวนาได้จับรู้ลมหายใจเขาออกไปภาวนาไปภาวนาไปจิตใจมันสบายมีความชุ่มชื่นมากขึ้น ไปไปคำภาวนามันหยุดลงมาได้เฉยๆ ลมหายใจยังคงอยู่แต่ว่าลมหายใจรู้สึกว่าเบาไปเล็กน้อย มีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มมีจิตทรงสมาธิได้ดี คำภาวนาไม่มีอาการอย่างนี้เรียกว่าทุติยฌานที่ฌานที่สอง นี่บางรายเรียกว่าทั่วทั่วไป ถึงจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผ่านกันมาเองก็ดีพบมากันมาเองก็ดีขณะที่จิตอยู่ฌานที่หนึ่งพอเข้าถึงฌานที่สองพอรู้สึกตัวลงมาจิตตก จากฌานที่สอง มารู้สึกตัวว่าเอ้ยตายจริงเราลืมภาวนาไปเสียแล้วนี่ น่ากลัวจะหลับไปหรือจะเผลอไป นั่นเลยจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกคว้าคำภาวนาไม่นี่ไม่ค่อยจะถูก แต่มีความรู้สึกเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเราทิ้งคำภาวนาลืมภาวนาเคลิ้มไปหลับไป อาการอย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจพลาดแต่มันก็เป็นเหมือนกันทุกคนนั่นแหละถ้าเคยผ่านมาแล้วก็โดนเหมือนกันทุกคน นี่เราก็จงเข้าใจว่าถ้าบังเอิญอาการอย่างนั้นปรากฏคือภาวนาไปภาวนาไปปรากฏว่าคำภาวนาหายไป มีจิตใจชุ่มชื่นมีอารมณ์ดิ่งสบาย ตอนนี้เวลาจิตมันตกลงมารู้สึกว่านี่เราลืมภาวนาไปแล้วนี่ ถ้าอย่างนี้ก็จงรู้ว่าขณะที่ตกมานึกว่าเราลืมภาวนาไฟฟ้าคำภาวนาเกือบจะไม่ถูก นั่นเป็นอาการของจิตที่ตกลงมาจากทุติยฌาน ฌานที่สอง ในฌานที่สองนี้ถ้าเราทรงได้เราตายแล้วก็เป็นพรหมชั้นที่สี่ที่ห้าที่หก ตามกำลังของฌาน ฌานอย่างหยาบก็เป็นฌานเป็นพรหมชั้นที่สี่ อย่างกลางเป็นพรหมชั้นที่ห้าอย่างละเอียดเป็นพรหมชั้นที่หก นี่การ การทรงสมาธินี่มีความสำคัญ นี่การเจริญสมาธิถ้าเราจะมีแต่สมาธิธรรมดานี่รู้สึกว่ากำลังใจของเราไม่มั่น เมื่อทรงสมาธิแบบสบายๆใจสบายพอสมควรแล้วก็น้อมเข้าไปหาวิปัสสนาญาณ เพื่อใช้อย่างย่อคือพิจารณาร่างกายว่าอัตภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุดอย่างนี้ เมื่อชื่อว่า ร่างกายนี้ไม่มันไม่ใช่เราเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะคิดจะให้สั้นๆเรียกว่าไอ้ร่างกายของเรามันตายแน่ เมื่อเราจะตายเราก็คิดไว้ว่าถ้ามันตายแล้วก็แล้วกันไปขึ้นชื่อว่าความตายวาระต่อไปไม่มีสำหรับเรา เพราะร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เรามามีทุกข์ต่างๆก็เพราะอาศัยร่างกายเป็นสำคัญ ในเมื่อร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้นั้นต่อไปเราไม่ต้องการความทุกข์อย่างนี้อีกคือไม่ต้องการร่างกาย นี่เป็นกำลังใจข้อที่หนึ่ง คิดเอาไว้ ประการที่สองเราจะไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วแน่ใจในผลในคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนสอนแล้วพระพุทธเจ้าเองก็เป็นพระอรหันต์ และท่านผู้ปฏิบัติตามอย่างเราท่านก็เป็นอรหันต์มานับไม่ถ้วนไม่มีอะไรเป็นเครื่องน่าสงสัย รายการที่สามตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ถ้าฆราวาสก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ให้มั่นคง ถ้าพระเณรก็รักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์อันนี้แล้วก็จิตใจเรารักนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าอารมณ์จิตของเราคิดอยู่อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นอัตโนมัติโดยไม่ไม่ต้องมีการระมัดระวังอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน ถ้าอารมณ์ใจของเราก้าวขึ้นไปสู่มากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งจะเป็นพระอนาคามี ก็ต้องพิจารณาสกายทิฏฐิหรือว่า อสุภกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งพิจารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมด ไม่ใช่แท่งทิพย์มีอาการมีอาการสามสิบสองประกอบขึ้น มีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะร่างกายเต็มไปด้วยความโสโครก เต็มไปด้วยความสกปรก ไม่มีอะไรที่น่ารักน่าปรารถนาไม่มีความสะอาดเรารังเกียจร่างกาย จนกระทั่งจิตใจของเรามีความเบื่อหน่ายเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีบุคคลอื่นก็ดีตัวเราก็ดีรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรก เห็นว่าร่างกายที่ประกอบไปได้ด้วยธาตุสี่ของแต่ละบุคคลสกปรกน่าเกลียดไม่พึงปรารถนาในการอยู่ร่วมควบคู่อยู่ด้วย จนกระทั่งจิตใจของเรามีความสุขปราศจากความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสที่นิ่มนวล และหลังจากนั้นไปก็จะเดินเมตตาพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องตัดความโกรธความพยาบาท จนกระทั่งเห็นใครเขาทำอะไรเคยไม่ชอบใจใจมันก็มีอารมณ์สบาย แทนที่จะโกรธแทนที่จะพยาบาทพยาบาทประทุษร้ายเขา ก็กลับมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสารว่าคนที่ทำความชั่วอย่างนี้นั้นเป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่ง และว่าเป็นการทำลายตัวเองนี่ค่อยๆพูดลูกทำกันไป สำหรับอารมณ์วิปัสสนาญาณจะพึงยกไว้ เฉพาะในด้านอนาคามีเพราะเวลานี้เวลาการที่จะพูดก็มีมากแล้วมันมากเกินไปแล้วพุทธญาณบอกเวลาปรากฏแล้ว อันดับแรกก็ขอให้จับลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาพยายามตั้งอารมณ์เข้าไว้ว่าต่อจากนี้ไปเวลาสามสิบนาที เราจะไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามายุ่งกับใจของเราเป็นอันขาด นอกจากว่าเราจะทรงสติสัมปชัญญะรู้ลมหายใจเข้าออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธไว้เป็นปกติ นี่ต้องทำใจให้เข้มแข็งทรงอารมณ์อยู่ให้ได้ ถ้าบังเอิญพอใจสบายแล้วมาจิตมันกลับจะคิดก็คิดว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเดี๋ยวมันก็พังเดี๋ยวมันก็ตาย เราจะยึดถือมันเป็นประโยชน์อะไรเพราะร่างกายของเราจะพังอย่างเดียวร่างกายคนอื่นเราจะปรารถนาเพื่อประโยชน์อะไร นั่นเมื่อนอกจากร่างกายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายมันก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าเราต้องทำเราต้องหาในเมื่อมันต้องกินต้องใช้ แต่ว่าเราจะพึงต้องตายก็ตายไปไม่เสียดายทรัพย์สินไม่เสียดายร่างกาย เราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแล้วก็พยายามควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ เรื่องศีลนี่อย่าถือว่าจำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจำเป็นอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่มีสำหรับนักเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ต้องถือว่าเป็นปกติของเราเท่านั้นที่เราจะต้องพึงปฏิบัติ ถ้าอย่างนี้อารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเข้าถึงพระโสดาบันอันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในตอนต้นถ้าเราปฏิบัติไม่ถึงจุดนี้แล้วก็เสียทีที่ว่าเสียทีได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อันละต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าจงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา